สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆ สีใสๆ แน่พี่น้อง 8-9 โมงครับ น้าศักดิ์ก็อยู่สวนคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้หดผักหดหญ้า นี่ก็หดบักแพงครับ ปลูกบักแพงไว้อยู่ประมาณ 10 กว่าหลุมนี่แหละครับ กับบักอึ พุ้นนะครับ พุ้น พระเอกของช่องครับนี่ น้องหมาครับ สวัสดีครับยัง มาหยังล่ะนั่น มาเลาะ โอ้ยเนาะ บ่มาถ่ายมือกล้องให้แน่เว้ย นี่ครับ อินทผลัมครับ ปลูกได้ปีที่ 3 ครับ มีดอกออกมาครับนั่น จักสิเป็นตัวแม่ตัวผู้แล้วครับนี่ แต่ว่าท่าทางสิ คือสิแม่นตัวแม่พี่น้อง ต้นแม่ครับนี่ก็มีดอกครับ มีรอลุ้นครับ ว่าสิเป็นหน่วยให้บ่ครับ สามต้น ต้นนั้นก็กำลัง อีกต้นหนึ่งครับ นี่หด อัปเดตสวนล่าสุดครับนี่ นี่ก็ปลูกหว่างช่วงหน้าฝนนี่ครับนี่ สองต้นซื้อมา เพกาหรือว่าบักดินฟ้าบ้านเฮานี่แหละครับ สองต้น อีกต้นหนึ่งอยู่พู้น พู้นครับ พู้น บักผักบักแพงครับ เป็นหน่วยเลยละครับ นี่ครับ หน่วยเพิ่นนี่กำลังเป็นหน่วยเป็นดอก ดกอยู่แล้วครับ แต่ว่าหากมันบ่ค่อยติดครับ ช่วงหลังๆ พุ่นแหละ แรกๆ บ่ค่อยติดครับ นี่ก็เฮ็ดข้างเฮ็ดหยังให้เพิ่นนำ แล้วก็ให้เพิ่นลากไปนำ นำดินนำครับ น้ำปูนกับบักอึครับ บักอึก็ดกครับ นั่นก็ดกอยู่ แต่ว่าก็คือกันแหละครับ ตัวใดแข็งแรงก็รอด ตัวใดบ่แข็งแรงก็เน่าถิ่มครับ นี่ ปล่อยไปเด้ มันธรรมชาติครับ ให้มันไปนำดินครับ บางคนก็ถามเพิ่นว่าให้ขึ้นค้างก็ได้ บ่ขึ้นค้างก็ได้ เพราะว่าไปในดินยังดกเพิ่นซั่น ก็เลย เอ้า ตัวใดมักขึ้นก็ขึ้น ตัวใดบ่มักก็บ่ต้องขึ้นแล้วครับ มันก็ลากไปในดินแล้วครับนี่ ต้นนี้ก็ขึ้นมาต้นกล้วยแล้วครับนี่ มะม่วงปีนี้ก็บ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้อง แต่ละบ้านแต่ละหม่องครับ ดกของเขาอีหลีครับ บ้านใดบักม่วงบ่เป็นหน่วยนี่แสดงว่าแถวนั้นบ่หนาว ปีนี้ลมหนาวด้นครับ บักม่วงเลยดกครับ โอ้ แต่ละต้นครับพี่น้องเอ้ย คันบ่หล่นครับ งาหักแท้เลยพี่น้องแต่ละหม่องนี่ นี่ก็ พุ่น ย้อนสอนได้นี่มืดตึบเลย ครับพี่น้อง อัปเดตสวนล่าสุดครับ นักซักก็ปลูกเล็กๆน้อยๆแล้วครับบ่ได้ปลูกหลายครับเมื่อยเจ้าของ กินน้ำขายน้ำแหน่ครับ อันนี้ก็ อีกต้นหนึ่งครับ กำลัง ออกบ้านครับโอ้ต้นนี้ก็จะเป็นตัวผู้โอ้นี่แมนที่นอนเลยนี่ครับ ต้นนี้ตัวผู้ครับนี่ ต้นผู้ครับเบิ่งแล้วบ้านยังสีต้นผู้ครับพี่น้องนี่ เกสรบ่นี่ครับนี่ ต้นผู้ต้นผู้ ตัวนี้ต้นผู้ครับ ต้นแม่มีอยู่ต้นหนึ่งพี่น้อง อีกต้นนั้นจะเป็นตัวเมียตัวผู้ ตัวนี้ต้นผู้ครับมองกั้นบ้านของดอกแล้ว อ้ายพี่น้องเอ้ย กำลังจอหน่วยจอดอกครับกำลังออกเครือครับ ไอ้ ตัวนั้นปลูกหลังครับหลังเขาสองหลุมครับตัวนี้บัก แฟะบักพักครับบักแฟงเขียวครับ นี่ใช่มันขึ้นมาใน ข้างนี่แหละครับสองหลุมคุณครับ อันนี้ก็บักแพงขาวครับนี่ ตัวนี้ก็ขึ้นข้างอยู่ครับนี่ หน่วยก็กำลังจอนี่ครับนี่ ก็ ตัวนี้กล้วย ตัวนี้กล้วยไข่ อาสาก็ได้ซื้อไอ้กอไผ่ ต้นไผ่มาปลูกอีก ไว้กินนอกิน เป็นแนวครับนี่ตัวนี้กำลังออก หนอครับ ปลูก บ่หลายดอกปลูกอย่างละน้อยครับนี่ บักฮุง ตัวนี้ก็น้ำดอกไม้ครับปลูกเสริมครับนี่ปลูกวัง หน้าฝนนี่ ก็เลยปล่อยไว้ให้เป็นร่องเบิงหน่วยครับนี่ ปกตินาซักสิบ่เอาไว้ครับ3 ปีจังสิให้เป็นหน่วยให้มันเลี้ยงลำต้นให้มันใหญ่ครับแต่ปีนี้ก็เลยว่าปล่อยไป ครับเพราะว่ามันมีหลายต้นแล้วต้นใหญ่ ก็เลยปล่อยให้มันออกหน่วยไปเลยครับ นี่เป็นดอกครั้งแรกครับ ปลูกได้ประมาณจักเดือน5-6 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ลงไม้ครับนี่บักแฟงครับ รุ่นใหม่ครับ ไอ้นี่ก็บักนาว นาวแป้นครับ เปลือกบาง นี่ พร้าวน้ำหอม นี่ก็ลงใหม่ครับ บักแฟงครับ ปลูกไว้นี่ครับ โอ้ย พู้นไปตาม ไหลไปพู้น ไปนอกพู้น กำลังเกิดนี่ สานี่ก็ สาวังปีใหม่นี่ จับแต่ปลานิลอย่างเดียว นี่ก็บักส้มโอทองดีครับ ปลูกได้หลายปีแล้วนี่ หากว่าได้รักษาเพิ่นไว้ ก็เลยเอาเฟืองเอาหยังมาปก หดน้ำแหน่ นี่ครับ ม่วงปีนี้บ่ต้องเว้าถึงละ นี่ข่าเหลืองครับ กำลังลงใหม่ ตัวนี้บักอึครับ เอาลงไว้แปดหลุม หน่วยดกอยู่ หากบ่ค่อยติดครับ ติดอยู่ประมาณ 10 กว่าหน่วยล่ะ นี่หน่วยเพิ่นนั่นครับ หน่วย นี่หน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง นั่นหน่วยหนึ่ง ทางพู้นหน่วยหนึ่ง นี่นะครับ อยู่นี่แปด ผักกะแยงกะปล่อยไว้ครับ บ่ได้เอาหุ่นเอาหยังครับ หดน้ำไว้เรื่อยๆ บ่ให้มันตาย เดี๋ยวนะ ช่วงหน้าหนาวๆ อ่ะ มันปลูกบ่เกิดครับ มันหนาวจั่งใดบุ บ่ชอบ นี่ก็หน่วยเด้อครับนี่ พันธุ์นี่หน่วยบ่ใหญ่ดอกครับ ประมาณโล 2 โลนี่ครับ พู้นหน่วย พู้นหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งบ่ใหญ่ครับ ให้เบิ่ง นี่ พี่น้องสะออนบ่พี่น้อง พี่ กำลังเฮ็ดหวานนี่ เพิ่นเฮ็ดหยังเกาะ ถังขยะ กำลังเฮ็ดถังขยะพอดีครับนี่ เพิ่นปลูกบ่หลาย พุ่น ทั้งโซนพุ่นก็บักพริก บักเขือ บักแข้ง ตัวนี้ก็ม่วงน้ำดอกไม้ครับนี่ ปีนี้ดกคัก เป็นปีที่สองครับ ปีที่แล้วเป็นดอก หากบ่ดกส่ำนี้ ปีนี้นี่ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย นี่ก็บักนาว ที่แรกนึกว่าบักนาวพันธุ์ดูไบครับ กลายพันธุ์มาแล้วครับ เป็นไร้เม็ดครับนี่ เป็นปีแรกครับนี่ กำลังออกดอกออกหน่วยครับนี่ พันธุ์ไร้เม็ด บ่มีเม็ดครับ หน่วยใหญ่ ปลูกด้นนะครับ หากมันเจอดินถมไปเรื่อยๆ ก็เลยบ่ใหญ่บ่หยัง ฮากอยู่เลิก บักม่วงดูดแหน่ แย่งอาหาร นี่ครับ บักแฟงครับนี่ โซนนี้นี่เป็นหน่วยแล้วครับ นี่หน่วย นี่ครับ หน่วยครับ พอเอาไปกินได้เลยครับนี่ ขาวแล้ว โอ้ ดกพี่น้อง โซนนี่ดก กำลังขึ้นเครือขึ้นค้างครับนี่ แต่หากบ่ไข่ติดดอกครับนี่ หน่วยบ่ได้ฉีดยาครับ ฉีดแต่ฮอร์โมนครับ ใส่ปุ๋ย นี่ ปลูกถิ่มปลูกขว้างไปแล้วครับนี่ นี่หน่วยหนึ่งครับนี่ บ่ได้เล่นยาหนักคือเขาครับ ฆ่าแมลงก็จั่งซี้มัน บักฟักบักแฟงนี่มันบ่ค่อยมีแมงลงปานใดครับ เราก็ปลูกธรรมชาติ รดน้ำไปเรื่อยๆครับ เอาหดผักต่อพี่น้อง หดบักแฟงเฮาต่อ นี่ก็ปลูกไว้หว่างหน้าฝนนี่แหละครับนี่ ต้นกล้วย อันนี้ต้นกล้วยบ้านเฮาเอิ้นกล้วยชะนีอ่องเนาะ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นน้ำว้า พุ้น น้าศักดิ์ไปซื้อมาสามต้น กล้วยเตี้ย ได้กินหน่วยไปแล้วครับ ต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่งกำลังออกปลี ปลูกมาสามต้น ซื้อมาต้นละ 35 บาท สามต้น 100 เพิ่นขาย ต้นนี้เป็นตัวผู้พี่น้อง โอ้ย ว่าแต่เป็นตัวแม่ พุ้นตัวแม่ต้นหนึ่งครับ นี่กำลังเป็นหน่วยครับ แต่ว่าหากน้าศักดิ์ว่าลองเบิ่งจักปีหนึ่งก็สิเอาออกแล้วครับ มันเกะกะ เกะกะเด้อครับนี่ หนามหลาย นี่กำลังเป็นหน่วยปีแรกครับนี่ ต้นบ่ใหญ่แล้วครับ จะสิติดให้บ่ดอก บ่ได้เอาตัวเกสรตัวผู้มาผสม นะ ลองเบิ่งครับพี่น้อง ตัวผู้ตัวนี้ เพิ่นเอาเกสรจั่งใดก็บ่เอาคุ เอามา ตัวผู้ เพิ่นว่าเอามาเคาะใส่ถุงเกสร หากเฮ็ดบ่เป็นนำเขาดอก แล้วแต่มัน ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง จักตัวนี้จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่พี่น้อง บ่ทันเห็นอยู่ ต้นลักษณะแบบนี้เจ้าของก็คิดว่าเป็นตัวแม่แล้วนี่ต้น บางคนมันก็เบิ่งออกครับ ตัวผู้ตัวแม่นี่ แต่ต้นนั้นมันใหญ่ มันใหญ่เร็วครับ มันเลยงาม มันเป็นตัวผู้ซอย โอ้ยพี่น้อง พู้น เอาจัดหดของครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตสวนให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ อย่าถิ่มอย่าปล่อยกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยๆ น้าศักดิ์ไปเรื่อยๆครับ อิหยังก็ทนๆ เบิ่งไว้แหน่เด้อพี่น้อง บ่ได้ไปหาอยู่หากินปานใดช่วงนี้ ช่วงใส่ปุ๋ยนาปังรอบสองครับ รอบท้ายแล้ว ข้าวกำลังก้ม ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมครับ